ไม้กลุ่มกอมาจากโคนเดียวกันนะครับ จะต้องมีลำต้นเมนนะครับลำต้นเมนก่อนลำต้นเมนคือลำต้นที่ทางด้านนี้จะเป็นด้านหน้าไม้นะครับ ด้านหน้าไม้จะสังเกตว่าผมเปิดช่องว่างเอาไว้นะครับ และอันนี้เป็นด้านหลังไม้นะมีต้นเล็ก นะผมก็จะทำกิ่งพุ่งออกมาทางด้านหลังไม้ ในตัวของต้นลูกเองนะครับ ก็จะไม่มียอดนะฮะ เพราะว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของกิ่งแม่นะฮะ สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในมือใหม่ป้ายแดง คลิปที่แล้วนะครับ ผมทำ ทรงโคนคู่ไปนะครับ วันนี้มาพบกับทรงกลุ่มกอ ซึ่งทรงกลุ่มกอเนี่ยเป็นทรงที่ มีเสน่ห์แล้วก็ใกล้เคียงกับโคนคู่ ก็คือโคนคู่เนี่ยเป็นไม้ที่มีสองลำต้นเกิดจากโคนเดียวกัน แต่ว่า ไม้กลุ่มกอเนี่ย เป็นไม้ที่เกิดจากโคนเดียวกันเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีสามลำต้นขึ้นไปนะครับ จะเป็นจำนวนเลขคี่ สาม สี่ ห้า อะไรก็ได้นะครับ ดูตามความเหมาะสมของโครงสร้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขคี่เสมอไป ถ้าเป็นเลขคู่เป็นสี่ลำต้นแต่ดูสวยงามเราก็ทำได้นะครับ ความนิยมเนี่ยเราจะนิยมเป็นสามลำต้น ห้าลำต้นนะฮะ ส่วนโครงสร้าง แล้วแต่ความเหมาะสมของโครงสร้างนะครับ มีเพื่อน หลายๆท่านถามมาว่า เลี้ยงบอนไซเนี่ยเห็นในตัวอย่างเนี่ย รูปทรงเนี่ยโคนใหญ่ทำอย่างไรโคนถึงจะใหญ่ พวกนี้เราต้องได้โครงสร้างที่ใหญ่มาแล้ว โคนที่สวยมาแล้ว โครงสร้างแบบนั้นมาแล้วนะครับ ถึงนำมาทำบอนไซนะครับ ถ้าจะเลี้ยงจากต้นเล็กๆ เพื่อจะให้ต้นใหญ่เนี่ย เราต้องมาขยายกระถางหรือนำไปลงดินนะฮะ อันนี้กลับมาที่ ไม้กลุ่มกอของเรานะครับ ต้นตัวอย่างนี้จะเป็นต้นโมกหนูลา ซึ่งเป็น โครงสร้างที่ที่ดีมานะฮะตั้งแต่เป็นกิ่งตอนแล้วก็ เจ้าของเดิมเขาทำเป็นโครงสร้างไว้เป็นไม้ห้าลำต้นมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาสวยมาตั้งแต่ตอน ที่เป็นต้นของเขาอยู่แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่าวิธีการ ทำกิ่งเลือกกิ่งเนี่ยเราเลือกกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับ ไม้กลุ่มกอมาจากโคนเดียวกันนะครับ จะต้องมีลำต้นเมนนะครับลำต้นเมนก่อนลำต้นเมนคือลำต้นที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดนะครับ แล้วก็ ลำต้นที่มีขนาดรองลงไปก็จะมีขนาดที่สูงต่ำต่างกันไปนะครับ ต้นเมนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับเลือกโครงสร้างก็อยู่ตรงกลาง จะดีที่สุดนะครับแต่ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับแล้วแต่โครงสร้าง บางโครงสร้างบางต้น ต้นเมนเป็นต้นใหญ่อาจจะอยู่ทางด้านริมก็ได้นะครับ แต่ถ้า เป็นโครงสร้างที่เราเลือกได้ให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วต้นลูกต้นอื่นนะครับต้นลูกต้นอื่นหมายถึงต้นที่เล็กลงไปนะครับก็จะกระจายออกไปรอบต้นนะครับ หนีออกไปจากต้นแม่นะครับ พุ่งออกไปจากต้นแม่นะครับ แล้วก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับมีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้าง ต้นไหนใหญ่ก็จะสูงต้นเตี้ยก็จะเล็กตามลักษณะของโครงสร้างไป ทีนี้ต้นไม้ทุกต้นนะครับทุกทรงมันจะต้องมีหน้าไม้หน้าไม้คือ ด้านที่สวยที่สุดของต้นไม้นะครับเราก็ต้องเลือกหน้าไม้ก่อนเป็นอย่างแรกพอได้หน้าไม้แล้วนะครับ ก็ ให้เห็นต้นต้นเมนนะครับ เป็นด้านหน้าไม้ให้เห็น นะครับแล้วก็ ต้นต่างๆนะครับลำต้นขนาดต่างๆเนี่ยจะพุ่งหนีออกจากต้นแม่นะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับ เขาจะหนีออกไปจากต้นแม่นะครับคือเบนออกนะฮะ เมื่อเราตัดโครงสร้างทุกต้นนะครับก็ตัดสูงต่ำตามขนาดของ ของโครงสร้างนะครับว่าต้นใหญ่ก็ตัดให้สูงต้นเล็กก็ตัดให้เตี้ยสุดนะครับอันนี้อยู่ที่โครงสร้างลักษณะของโครงสร้างเป็นหลักนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้อง เอ่อเรียง กลางมาต่ำสูงกลางต่ำไม่จำเป็นนะฮะดูตามความเหมาะสมของโครงสร้างเป็นหลักการวางตำแหน่งกิ่งนะครับ มีวิธีการวางแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ กิ่งของต้นลูกทุกกิ่งนะครับจะต้องหนีออกจากต้นแม่นะครับจะไม่มีกิ่งที่ทิ่มเข้ามาหาต้นแม่นะฮะสังเกตดูนะครับ ที่ผมวางไว้ นะกิ่งต้นลูกจะกระจายออกไปโดยรอบนะฮะ ถ้าเรามองดูจะไม่มีต้นกิ่งใดเลยที่ทิ่มเข้าหาต้นแม่นะครับ ส่วนต้นแม่นั้นวิธีการวางกิ่งต้นแม่กระจายไปได้รอบต้นนะครับไปทางใดก็ได้นะครับตามความเหมาะสม ของต้นนะครับพุ่งไปทางต้นลูกเนี่ยแหละฮะพุ่งออกไปจาก ศูนย์กลางออกไปโดยรอบ ถ้ามองจากด้านบนนะครับ มองจากด้านบนจะสังเกตว่า กิ่งทุกกิ่งนะฮะจะพุ่ง ออกไปโดยรอบนะครับ ยกเว้นบริเวณที่เป็นหน้าไม้เราจะเปิดช่องไว้นะครับส่วนการกระจายของ ต้นแต่ละต้นเนี่ยจะไม่เท่ากันเลยด้วยนะครับ กิ่ง ลูกแต่ละกิ่งเนี่ยจะอยู่กระจายกันโดยที่ไม่เท่ากันอันนี้จะเป็นลักษณะที่ดีนะครับ กระจายออกไปแล้วถ้ามองแนวระนาบนะจะสังเกตว่ากิ่งแต่ละกิ่งจะอยู่กันคนละระดับนะครับสูงต่ำคนละระดับนะครับต้นที่ตัดไว้สูงกิ่งก็จะอยู่สูงนะฮะกิ่ง ต้นที่อยู่เตี้ยกิ่งก็จะอยู่เตี้ยแล้วก็ในตัวกิ่ง ของต้นแม่เองก็จะอยู่คนละระดับกันทั้งหมดนะครับ นี้มันเป็นไม้โครงสร้างนะฮะที่นำมาเป็นตัวอย่างจะมองเห็นวิธีการวางกิ่งอย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็คือการมองแนวระนาบกิ่งอยู่คนละชั้นคนละระดับกันทั้งหมดนะครับถ้ามองจากด้านบนนะครับ กิ่งก็จะอยู่พุ่งกระจายไปด้านโดยรอบต้นนะฮะก็จะได้พุ่มนะครับ อันนี้ ลักษณะทิศทางของการวางกิ่งของชั้นของกิ่งและการพุ่มของกิ่งก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ต้นไม้ได้พุ่มเช่นกันนะครับ ในบริเวณหน้าไม้นะครับเราก็จะเปิดหน้าไม้เอาไว้ กิ่งก็จะไม่ทิ่มตรงออกมาบริเวณหน้าไม้นะครับที่เราเลือกนะฮะ ตรงหน้าไม้นี่จะไม่มีกิ่งทิ่มออกมานะครับแล้วผมก็จะสมมุติ มีอยู่ลำต้นหนึ่งนะครับ พุ่งออกไปทางด้านหลังอันนี้จะแสดงถึงความลึกของต้นไม้นะฮะมองมาจากด้านหน้าไม้จะแสดงความลึก หรือถ้าเป็นไม้ทรงต้นเราจะเรียกกิ่งหลังนะครับเราก็เอาวิธีการวางกิ่ง หนึ่ง สอง สาม มาประยุกต์ใช้นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปใช้กันแบบเป๊ะๆนะครับก็คือมีกิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหลังนะครับแล้วก็มีกิ่งทางด้านหน้าคือกิ่งนี้ในอนาคตนี่นะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นกิ่งด้านหน้าไม้ก็จะดูมี เป็นมิติมากขึ้น นะฮะแล้วก็เมื่อไม้จบมาแล้วนะครับไม้ ไม่จำเป็นต้องเป็นพุ่มสามเหลี่ยมด้านเท่าเสมอ ไม่จำเป็นนะครับอย่างในกรณีของตัวอย่างของต้นนี้นะครับ ต้นลูกเอ็นออกมาเยอะมากนะครับด้าน ด้านขวามือนี่เอ็นออกมาเยอะกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นพุ่มทางนี้มันจะนอน มากกว่าพุ่มทางนู้นเพราะฉะนั้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ อาจจะมีมิติของความ สูงต่ำนะครับและไม่จำเป็นต้องสองข้างยาวเท่ากัน สูงเท่ากันไม่จำเป็นนะครับอันนี้อยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้ นะฮะซึ่งโครงสร้างของแต่ละต้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นพุ่มสามเหลี่ยมด้านเท่าเสมอไปนะครับ ผมย้ำนะครับว่าอยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักนะครับความสวยงามของ ไม้กลุ่มกอนะครับคือถ้าเรามองมาจากด้านหน้าไม้นะครับจะต้องมองเห็นโครงสร้างของลำต้นแต่ละลำต้น นะฮะถ้าเป็นไปได้จะมองเห็น ทุกลำต้นนะครับนี่คือวิธีการเลือกหน้าไม้ด้วยของ ไม้ทรงกลุ่มกอนะครับ เราจำเป็นต้องทำกิ่ง ให้เห็นชั้นอย่างชัดเจนเห็นลำต้นอย่างชัดเจนเมื่อมองมาจากด้านหน้าไม้นะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ต้นแม่ควรอยู่ทางด้านหน้านะครับถ้า ต้นแม่อยู่ทางด้านหลังเนี่ย ยอดของต้นเนี่ยมันจะ หนีคนดูนะฮะจะทำให้ดูไม่สวยงามนะครับถ้าเป็นไปได้แล้ว ก่อนที่เราจะเลือกตัดหรือ เลือกการวางตำแหน่งของต้นออกแบบต้นไม้เนี่ย ดูฐานรากแล้วก็ดูลักษณะการวางของลำต้นก่อนว่า เห็นทุกลำต้นไหมอันไหนควรเป็นด้านหน้าไม้นะครับโคนเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องใช้หลายๆอย่างประกอบกันนะฮะแล้วเมื่อเลือกเลือกได้แล้วก็ดีไซน์ ออกแบบ ของรูปทรงคร่าวๆขึ้นมาก่อนนะครับว่าเราจะสร้างทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นการวางแผน ในอนาคตต่อไป ขาดกิ่งใด ก็อาจจะใช้วิธีทาบกิ่งหรือเสียบกิ่งนะครับ รากขาดตรงไหนอาจจะเสริมรากนะครับซึ่ง ไม้ ตัวอย่างนี้เป็นต้นโมกนะครับอันนี้จะทาบง่ายเสียบง่ายนะครับ โมกโพไซไกพวกนี้จะเป็นไม้ที่ทาบรากง่ายเสียบรากง่ายนะครับ อันนี้เสริมแต่งได้ตามความเหมาะสม ครับนี่ผมก็จะได้โครงสร้างของต้นมาแบบ คร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลือกสำหรับมือใหม่เพราะฉะนั้น มือมือใหม่นะฮะบางครั้งอาจจะเจอปัญหานะครับว่า ได้โครงสร้างมาแล้วตัดอย่างไรนะครับ ในตัวของต้นลูกเองนะครับก็จะไม่มียอดนะฮะเพราะว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของกิ่งแม่นะฮะอันนี้เป็นกิ่งของต้นใหญ่นะครับเมื่อกิ่งนี้มันเป็นพุ่มเนี่ย ไม้ต้นนี้มันก็จะไม่มียอดอันนี้มันจะอาศัยหลักการคล้ายๆกับไม้ของไม้โคนคู่เช่นกันนะครับว่า กิ่งจะต้องหนีออกจากต้นแม่เพราะฉะนั้นพอมียอด ยอดมันก็จะหนีออกนะฮะหนีออกจากต้นด้านบนนะครับเพราะอนาคตจะมีกิ่งทางด้านนี้อีก ครับเพราะฉะนั้นเขาไม่โดนแสงแดดเขาก็จะหนีออกมานะฮะ จะไม่มียอดหรือเราจะเรียกว่ายอดมันหนีเอียงออกมาก็ได้นะครับ แล้วในตัว ตรงนี้ก็จะเป็น มีกิ่งเมนกิ่งย่อยอีกเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งย่อยที่หนึ่ง กิ่งย่อยที่สองอันนี้ก็จะเป็นกิ่งเมนนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการวาง กิ่งย่อยกิ่งเมนเหมือนกับ ไม้ทรงต้นหรือไม้ทรงโคนคู่นะฮะคือการทำรายละเอียดกิ่งนั่นเองนะครับก็จะมีสลับซ้ายขวามีกิ่งเมนนะครับกิ่งอื่นก็เช่นกันนะครับก็จะต้องมีกิ่งย่อย นะครับแล้วก็มีกิ่งเมนเช่นกันนะครับกิ่งเมนไม่ได้ขนาดแล้วเราค่อยตัดทดนะฮะซึ่งการตัดทดและทำรายละเอียดกิ่งเนี่ยก็อยู่ที่ ว่าไม้เป็นตาคู่หรือตาสลับซึ่งผมทำคลิปไปแล้วนะครับท่านที่มีข้อสงสัยเรื่อง การ ทำรายละเอียดไม้ตาคู่ตาสลับหาดูได้ในคลิปมือใหม่ป้ายแดงเช่นกันนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นด้านหน้าไม้นะครับด้านหน้าไม้จะสังเกตว่าผมเปิดช่องว่างเอาไว้นะครับและอันนี้เป็นด้านหลังไม้นะมีต้นเล็ก นะผมก็จะทำกิ่งพุ่งออกมาทางด้านหลังไม้อันเนี้ยบังเอิญโครงสร้างเป็นโครงสร้างที่ดีมาแล้วนะฮะเราก็เลยได้กิ่งนี้มานะครับได้ได้ต้นนี้มาเป็นความลึกของต้นไม้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากด้านข้างเนี่ยไม้จะได้พุ่มแล้วนะฮะ มองด้านข้างเวลาทำต้นไม้ทุกทรงนะครับ มองด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาไม้ได้พุ่มได้ทรงหรือไม่ ได้สัดส่วนได้สมดุลหรือไม่นะครับ นี้ได้โครงสร้างที่ดีมาอยู่แล้วนะฮะก็เลย ทำให้การเลือกโครงสร้างเลือกหน้าไม้ ไม่ยากนะครับ ส่วนยอดนะฮะผมก็ เลี้ยงตั้งยอดออกไปนะครับแล้วก็เมื่อบริเวณยอดที่เราต่อยอดได้ครึ่งหนึ่งของหัวเขียงเราก็ตัดออกนะครับ ตัด ตัดเ, เบรกหรือเราว่าเบรกยอดหรือ เบรกเขียงนะครับ เมื่อไม้ได้ครึ่งหนึ่งหรือสองในสามของบริเวณที่เราต่อยอดนะครับ ส่วนความสูงของตรงนี้นะครับว่าเราจะตัดแค่ไหน ผมมาทบทวนให้นะครับว่าเราก็แบ่ง ช่วงที่เอี้ยว ตรงนี้นะครับเป็นสามส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สองส่วนก็ยาวประมาณแค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเขียงต่อไป เขียงต่อไปของ อันนี้ก็คือสองในสามก็จะสูงประมาณนี้นะฮะก็จะเบรกประมาณนี้นะครับ ก็ตัดยอดวิธีการตัดยอดหรือ เบรกเขียงหัวเขียงก็ต้องดูที่ตาไม้ด้วยเป็นหลักนะครับ ดูที่ตาไม้ที่พอเราตัดไปแล้วตาไม้อยู่บริเวณนี้ นะฮะ อยู่ตรงใบมันนี่เองแล้วก็ตัดตรงนี้ตรงนี้ก็จะแตกและเป็นหัวเขียงต่อไปนะครับ สรุปวิธีการเลือกโครงสร้างของไม้กลุ่มกอนะครับ อย่างแรกก็คือต้องมีต้นแม่นะครับต้นแม่คือต้นที่ใหญ่สุดสูงสุดนะครับแล้วก็มีต้นลูก ต้นลูกก็ ความสูงต่ำตามลำดับของต้นเล็กใหญ่ต้นเล็กก็เตี้ยสุดนะครับอันนี้เป็นหลักการของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแล้ว ต้นแม่ อยู่ตรงกลางนะฮะควรอยู่ตรงกลางหรือถ้า มันโครงสร้างมันบังคับว่าอยู่ต้นริมก็ สร้างอยู่ต้นริมก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางเสมอไปนะครับ ต้นลูกเนี่ยโครงสร้างโดยธรรมชาติเนี่ยมักจะหนีออกจากต้นแม่นะฮะพุ่งหนีออกไปจากต้นแม่ แล้ว เมื่อพุ่งหนีออกไปจากต้นแม่แล้วการ สร้างกิ่งวางกิ่งให้อยู่คนละ คนละระดับกันนะครับ แล้ว การกระจายกิ่งให้พุ่งออกไปโดยรอบต้นนะฮะเปิดด้านหน้าไม้ไว้นะครับเปิดด้านหน้าไม้ไว้การโครงสร้างครั้งแรกที่เลือกพยายามมองให้มาจากหน้าไม้ให้เห็นทุกลำต้นนะฮะให้เห็นโครงสร้างลำต้นทุกลำต้นนะครับและกิ่ง ที่อยู่ ใน พุ่มของต้นใหญ่หรือต้นแม่เนี่ยก็จะโชยออกมา หรือไม่มียอดหรือเราจะเรียกว่ายอดเอ็นออกมาจาก ต้นแม่นะฮะจะไม่มีกิ่ง ทิ่มเข้าไปหาต้นแม่โดยเด็ดขาดนะครับส่วนกิ่งของต้นแม่ พุ่งออกไปได้โดยรอบต้นอันนี้คือ หลักการของ การทำไม้ทรงกลุ่มกอนะครับซึ่งเป็นหลักการของธรรมชาตินะครับที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มาแบบนั้นแล้ว มนุษย์เรา สังเกตวิเคราะห์แล้วเอารูปแบบอันนั้นน่ะมา ทำบอนไซนะครับโดย ใช้พื้นฐานของธรรมชาติเป็นตัวจัดการนะฮะเป็นตัว กำหนด สิ่งต่างๆนะคะอันนี้เป็นเป็นหลักการที่มนุษย์ เอาของธรรมชาติมานะฮะไม่ได้มาคิดเองจำลองเองคิดไม่ใช่นะครับเอา มาเปรียบเทียบ แล้วมาสร้างมาสร้างจริงนะฮะแล้วก็จะได้ความสวยงามแบบธรรมชาติจริงนะสิ่งที่เราได้รับในวันนี้นะครับมาจากผล ที่เราทำของเมื่อวานนี้หรือที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าเราทำสิ่งที่ผ่านมาแล้วได้ดี วันนี้ผลที่ได้มันก็จะดีตามมานะครับแล้วเมื่อเราได้ผลที่ดีวันนี้แล้วเราทำความดีต่อไปหรือสร้างผล เหตุแห่งวันนี้ให้ดีต่อไป วันพรุ่งนี้ก็จะเกิดผลที่ดีแน่นอนเช่นกันครับสวัสดีครับ